คนนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Roblox กันนะคะ ซึ่งเราก็จะมา เล่นแบบเล่นเล่นในคอมพิวเตอร์เอ้ยไม่ใช่สิโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็จะให้เห็นมืออย่างนี้เลย ซึ่งเราจะเล่นโน้ตบุ๊กโชว์เลยนะคะ แล้วเราอัดในโน้ตบุ๊กไม่เป็นนะคะ แล้วก็เครื่องที่เราจะอัด Roblox แล้วก็คุยกับเพื่อนเป็นประจำเนี่ย ก็คือเครื่องพ่อเรานะคะ แต่โน้ตบุ๊กก็ไม่ได้คุยกับเพื่อนหรอก คลิป ถ้าเป็นคลิปอย่างนี้จะไม่ได้เจอเพื่อนนะคะ แต่ถ้าแบบเป็นคลิปเต็มจอเนี่ย ก็จะอาจจะเจอเพื่อนได้นะคะ เพราะว่าเราจะอัดในเครื่องพ่อนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map กินหมูกระทะกันนะคะ ซึ่งเราก็จะสอนไปด้วยเลยนะคะ ก็ดูจาก การกินของเรานะคะ ซึ่งไปแอบเล่นมาก่อนแล้วแหละ คือชอบมากเลยแล้วก็จะมาอัดให้ทุกคนดูกันนะคะ บ้านอาจจะรกมากนะคะ บ้านก็โทรมอยู่ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะ มา คืออันดับแรกเลย ใครที่บอกว่า อะไรนะจำได้ว่าเราฉันเอ๋ออะฉันเอ๋อนึกว่า อุ๊ยถ้าเป็นใช่คือแบบก็นึกว่าไอเนี้ยไออันเนี้ยคือเนื้อวากิวมั้ง ก็นึกว่าอันเนี้ยฟรีนะ แต่พอกดดูนั่นแหละ เสีย Robux จ้า เออ ไอเนื้อที่มันอยู่แบบเป็นบริเวณเนี้ย ตัวเนี้ยอย่าไปซื้อ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่สิพูดผิดอย่าแบบอันนี้คือต้องเสีย Robux นะคะทุกคน นะแต่อันนี้ฟรีหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีแบบอะไรนะ คนที่แบบอยากต้องการน้ำซุปนะคะ น้ำซุปมันก็มีคนจริงมีน้ำซุปให้เลยแหละ โอเค น้ำซุป แล้วเวลาแบบใส่ใส่ยังไงนะคะแล้วก็จะมาสอนไปเลยนะคะสำหรับคนที่จะเพิ่งเล่นเกมกินหมูเอ้ยแบบกินหมูกระทะครั้งแรกนะครับ อาจจะดูไม่ชัด อาจจะดูไม่ใกล้จอนะคะ อาจจะดูไม่เต็มหูเต็มตาแต่ก็ขอโทษด้วยนะ โอ๊ย โอ๊ยตายแล้วโอ๊ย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 ทุกคน เราพยายามจะซูมนะคะ แค่นี้พอมั้ง ไปไว โอ๊ยตายแล้วที่จับโทรศัพท์ฉันเป็นอะไรเนี่ย ประมาณนี้พอนะ โอเค เราก็จะมาสอนนะคะ เวลาที่เราแบบ จะ หาที่นั่งกันเถอะ เอาเป็นว่าเราจะเอานั่งตรงไหนดีอ่ะเอาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยคือเอ้ยเฮ้ยอีนี่มาแย่งที่นั่งฉันทำไมอ่ะ โอ้ยอีนี่ มันใส่วะตก โอเคเราก็จะมาสอนเทน้ำซุปกันนะคะ ให้เราแบบ จิ้มแบบอะไรนะแบบเรียกไปหาหมูกระทะอย่างนี้เลยเราก็แบบกดจิ้มนะคะ เดี๋ยวก็จะมีน้ำซุปอยู่นะคะอย่างนี้เลยถ้าจะเติมอีกก็เติมเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็จะไปเอาเนื้อกันนะคะสำหรับคนที่แบบว่าเอาเนื้อยังไง ง่ายๆค่ะ เราต้องไปหยิบจานก่อนนะคะจานตรงนี้นะแต่ตอนนี้ฉันหยิบมาแล้วแหละ ไปเนื้อนะคะจะเลือกเป็นเนื้อไหนก็ได้นะ นี่ ส่วนฉันจะเอาเป็น คุณแฮมนะคะ แล้วก็ เบคอน โอเค แค่นี้นะคะแล้ววางยังไง สอนค่ะ จะสอนให้ดูนะคะ <gasps> อีนี่แกจะมา ไม่เป็นไรช่างมัน แกไม่เห็นน้ำซุปอยู่ที่อยู่ตรงนี้เลยเหรอจ๊ะ มา แกไม่เห็นน้ำซุปที่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ เอาเป็นว่าช่างมันนะคะ ก็กินกับเพื่อนไปแล้ว จิกหัวเลยฉันจะถ่ายคลิปดีๆช่างมันเถอะ <coughs> เป็นว่าเราจะมาสอนกันต่อนะคะ มา อันนี้ต่อไปเลย คือ อะไรนะอ๋อ นึกออกเอาน้ำจิ้มเอาถ้วยน้ำจิ้มได้ไงมาสอนค่ะ มันจะมีถ้วยน้ำจิ้มอยู่ให้กดไปค่ะ ให้เรามาตรงนี้เลย บางคนอาจจะมองว่าเป็นน้ำซุปนะแต่ฉันมองว่าเป็นน้ำจิ้มนี่เจ้าไหนเลยฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเอาเป็นว่า อันนี้คือมะเขือเทศมั้ง มะเขือเทศเอ้ยกดผิดแป๊บนึงนะคะกดผิด หนึ่งกดผิด อ่ะ กด E จ้ะ ได้แล้วแค่นี้นะคะทุกคน ไปกันต่อเลยก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมาสอนกินกันด้วยนะ วิคนนี้ใจดีจังเลยมีเอาน้ำจิ้มมาให้เราด้วยมาสอนกินกันเลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยถ้าเราจะกินนะคะ ให้เราหยิบ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องกันประมาณนี้น่าจะได้อะให้เราหยิบตะเกียบมานะคะ เนี่ยมันคนเนี้ยฉันมองไม่เห็นหรอกฉันมีเสื้ออยู่ แล้วก็แบบ ไอ้ อะไรนะไอ้ ได้แล้ว มันต้องปรับประมาณนี้มั้งโอเค ให้เรานะคะเวลาที่จะกินนะ อันดับแรกเราต้องทอดก่อนนี่แหละจะเอาอันไหนก็ได้นะคะส่วนตัวจะเอาเป็นผักแล้วกัน ไอ้ ทำไมมันไม่ได้แหละ แล้วก็รอผักมันจะสุกนะคะ แล้วเราแบบก็กินเลย นี่กินเลย อ่ะ ได้แล้วก็กินเลยนะคะ เพื่อน AFK ซะด้วย อ่ะ เวลาที่จะจิ้มน้ำจิ้มยังไงนะคะ ให้กดมาตรงนี้เลย แล้วก็กดไปที่น้ำจิ้มเนี่ย ปุ๊บแล้วมันก็จิ้มแล้วแล้วก็กินต่อไปเลยค่ะ ประมาณนี้ แค่นี้นะ เราก็จะมาสอนกินน้ำแล้วก็จะไปเอาน้ำเนี่ย คนที่แบบเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วก็สงสัยว่า สมมตินะ เฮ้ยทำไมเพื่อนเอาน้ำมาจากไหนเอาน้ำพุซี่มาจากไหนเนี่ยเอามาตรงนี้เลยค่ะนี่ก็จะแบบจะเลือกได้เลยนะส่วนตัวก็จะขอเป็น น้ำเขียวแล้วกันน้ำเขียวแบบโอเค อ้าวกดผิด ถ้ากดผิดบ่อยๆนะคะ แล้วเวลากินมันก็ต้องแบบแล้วเวลากินนะคะทุกคนเดี๋ยวจะบอกให้นะ เวลากินอ่ะ กด E กัน เวลากินนะคะ ให้กดตัวมันเลยแล้วมันก็จะเทอย่างนี้ใช่ไหมเราต้องกิน3รอบถึงมันจะหมดนะคะแล้วมันก็จะไม่ขึ้นแถมเงินให้ด้วยนะถ้าเราหยิบ มันต้องคือเวลาเราหยิบตะเกียบแล้วกินห่างมันจะได้แต้มนะคะ แต่ถ้าเราให้เราใช้มือเปล่าเนี่ยมันจะไม่ได้แต้มนะคะทุกคน อร่อยนี่นะคะกิน3รอบแต่ไม่ได้อะไรเลยเขาเสียเวลาคุณ ทำไมน้ำของเราเป็นน้ำขาววะช่างมันเถอะ มาเราไปสอนเอาไอติมต่อเลยนะคะ สำหรับคนที่แบบว่าแบบกินไอติมยังไงอย่างนี้นะคะจะสอน ให้ทุกคนนะคะมาตรงนี้เลย แต่มันก็มีบางอันที่เราไม่รู้นะคะกับอีไข่เนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้นะคะ สอง ฉันรังเกียจอีนี่มากเลยฉันต้องเอาอีน้ำซุปเนี่ยออกไปเลย ไปจากเอี่ยม จะทิ้งมากเลยจ้าจะทิ้งจริงอ่ะ <laughs> มันคือแบบมันกดผิดตลอดเลยอ่ะช่างมันเถอะมา ให้เราเลือกรสเลยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยขอเป็นรส ชาเขียวแล้วกันเนี่ย โอเคมีรสชาโค้แหละมา เวลากินเนี่ย คิดว่ามันจะไม่ได้แต้มนะคะเพราะว่ามันใช้มือกินถ้าใช้ตะเกียบกินมันจะได้แต้มนะคะทุกคน กินงำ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  งำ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 ส่วนตัวนี้ก็คือจะไม่ได้ตัดต่อนะคะ เพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจหมกมวก โอเคประมาณนี้ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทำตอนนี้นะคะ คือต้องการไปซื้อลูกชิ้นเงินเรามันก็เยอะแล้วด้วยอ่ะ ไหนดูสิกี่บาท 30 บาทเอง มา ไหน ขอลองกินไง เฮ้ยลูกชิ้นอุ้ย เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะอะไรแล้วคีบอะไรวะ งำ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  งำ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  นะคะประมาณนี้นะแล้วมันก็จะไม่ได้แต้มนะลดแต้มเลยว้าย มาเดี๋ยวเราจะมากินโชว์ทุกคนเลยนะคะเย้ มากินโชว์กัน เฮ้ยเติมน้ำก่อนนะคะ นี่ มา ไปกินโชว์กัน โอเคก็ทุกคนก็ดูเลยนะคะว่ากินยังไง แล้วเวลากินเนี่ยเราก็จะได้แต้มเพิ่มนะคะ แล้วเราก็แนะนำให้เล่นนะคะ เป็นเกมชิลๆนะคะ ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องใช้หัวคิดแบบ กินหมูกระทะแต้มได้แต้มมานะคะ เท่านั้นเอง แล้วเราก็จะพาทุกคนไปสำรวจด้วยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้สำรวจด้านนอกเลยนะคะโอเค แล้วไอ้พวกที่แบบใช้มือกินอะไรอย่างนี้แหละ วิเพื่อนเข้ามาทำมาเถอะ ที่ใช้มือกินจะไม่ได้แต้มนะคะต้องใช้ตะเกียบแล้วก็ตั้งโต๊ะนะคะแล้วก็จะกินเอ้ยพูดผิดโอ้ฉันพูดอะไรนะ อ้าว เฮ้ยเราไปสำรวจไม่ได้โอ้ไอ้แค่พี่มา stop ก่อน ปล่อยใช่ไหมเดี๋ยว ไปกินหมูกระทะกันต่อจ้า พรุ่ง โอเคหยิบจานนะคะแล้วก็จะไปกิน คุณไก่ กูหยิบอะไรวะ กดผิด สมน้ำหน้า
ไหม
โอ้ยเหี้ย เออให้มันเถอะมากินไก่กันนะคะทุกคน กินแล้วมันไม่ได้แต้มนะ ปิ๊บ เฟรนช์ฟราย มันมีอันนึงที่ได้กินได้แต้มนะคะที่แบบมันใช้ตะเกียบกิน แตงโมด้วย
แม่มี10 บาทปะ
มาเรามากินคุณไก่กันจ้า ตั้ง วางก่อนเลยนะ ตอนนี้คือโต๊ะเต็มแล้วนะคะเราต้องมาแบบอะไรนะ เก็บกวาดจ้ะ ฉันถืออะไรอ๋อถ้วย ฉันถืออะไรบ้างเนี่ย <gasps> อุ้ยเพื่อนพูดว่าสวัสดีจ้า ให้กำลังคลิปอยู่ ช่างมันเถอะนะคะเรากินไปเลย กินไม่สนพืชเลย กินหน้าตาเฉย แล้วก็ มาสอนทุกคนนะปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึกนะคะ สวัสดีสวัสดีเพื่อน ปลาหมึกเนี่ย กินแบบถึงมันจะเป็นของไม่ใช่หมกอะคะก็ตามแต่มันกินจิ้มแล้วมันกิน มันกินแล้วมันได้แต้มอุ้ยถ้าเราใช้ตะเกียบกินมันกินได้พิมพ์สวัสดีเพื่อนไปแล้วนะคะ สวัสดี จ้าเฮ้ยมีบิด ยีบ สวัสดีสวัสดีใครเนี่ยจำไม่ได้ ฉันจำแกไม่ได้สวัสดีใช่ไหม มาเดี๋ยวเราหันนะคะเพิ่งเห็นสังเกตนะคะว่ามันเห็นตรงเนี้ยช่างเถอะ ชิบหายแล้วฉันไม่ได้มองกล้อง ฉันเพิ่งมารู้ว่าตัวเองเนี่ยใช้หัดอย่างนี้ เอาเป็นว่าเวลาตอน จะมีจังหวะไหนที่มันเห็นแบบอันนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน คือฉันลืมมองฉันต้องมองแล้วล่ะแต่ตัวอ่ะมาไปกินกัน ช่างมันเถอะ มาทอดหมูเลยโหยนี่ กินแต่หมู ไม่กินผักซะเลย โอ้ย มาเราจะมากินผักซอสมะเขือเทศกันก่อนนะคะ ไอ้ใครไปกินซอสกะปิก่อน ผักเหมือนขี้เลยทุกคนเห็นสีเมื่อกี้ไหมมีคนมาขอนั่งกินด้วยค่ะทุกคน เฮ้ย เอาแล้วเพื่อนมันจะเรียกมาทำไมเพื่อนเอาทำไมวะมันยังไม่จานยังไม่หมด <coughs> จานมันยังไม่หมดเลย โอเค แล้วก็นะคะ เวลาที่แบบกินอาหารหมดแล้วนะคะ ให้เรากดกระดิ่งปึ้งอย่างนี้แล้วพนักงานก็จะมาเก็บจานนะคะ แค่นี้แหละ no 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 แป๊บหนึ่ง แล้ว ฉันอัดคลิปอยู่ แกได้ออกคลิปฉัน แกได้แอบคลิปฉัน แกได้ออกคลิปฉัน เพราะว่าฉันอัดคลิปอยู่
แล้วก็เล่นคอมแบบนั้นนะ
เออแป๊บนึงกลับไปเลย คุยกับเพื่อนมาแล้วเอาเป็นว่าก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เกลียดแล้วไปแล้วทิ้งให้คนอื่นมาเห็นซากเราที่แบบกินอาหารยังไม่หมดนะคะ เท่านี้แหละบ๊ายบายนะคะทุกคน แต่ถ้าว่า เอ้ย เรานั้นเนี่ย จะมาแบบมาแคปก่อนนะคะ เท่านี้นะอ่ะ เท่านี้แหละโอ๊ยแป๊บนึงนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนอุ้ย อุ้ยหน่อยมีมป่ะเนี่ย เดี๋ยวเรา เหลือแค่เราเดี๋ยวไปออกแบบหน้าปกนะคะก็แค่นี้เท่านี้แล้ว